ที่พระเทวทัต ที่บอกว่า พระราชา ก็เป็นพระเทวทัตในชาตินี้ พระเทวทัตในชาตินี้ท่านก็ตกอเวจีมหานรกเหมือนกัน เพราะว่าท่านทำกรรมหนัก กรรมหนักก็คือท่านได้ทำอนันตริยกรรม กรรมหนัก ตายไปก็ไปตกอเวจีมหานรกเหมือนกับชาติที่ผ่านมา ชาติใดที่พระเทวทัต เกิดร่วมกับพระโพธิสัตว์ ชาตินั้นพระเทวทัตจะทำบาปกับพระโพธิสัตว์ทุกภพทุกชาติ เพราะว่าได้ตั้งสัตย์อธิษฐานไว้ ว่าจะจองเวรจองกรรมไปทุกชาติ ฉะนั้นว่าเห็นไหมยังจองเวรจองกรรมกันมาจนถึงชาติสุดท้าย ฉะนั้นว่าโยมทั้งหลาย เราเคยอาฆาต เราเคยพยาบาท เราเคยเกิดโกรธเคือง